ถึงแม้ว่าอาจจะ delay แล้วก็ล่าช้าหลังจากซีรีส์ลาจอไปแล้วหลายเดือน แต่นี่ก็ถือได้ว่าเป็นการสะท้อนถึงความฮิตไม่รู้ลืมเลยของซีรีส์ Crash Landing on You หรือว่าปักหมุดรักฉุกเฉินจากเกาหลีใต้ครับ ได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ เมื่อล่าสุดนี้ January Jones นะฮะเห็นภาพน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนางเอกฮอลลีวูดคนดังจากซีรีส์ Mad Men แล้วก็ X-Men First Class วัย 42 ปีครับ ก็ได้โพสต์ภาพตัวเองในลุคคล้ายกับยุนเซรีนางเอกของเรื่อง เพราะแคปชั่นบอกว่าที่ตามมาซื้อโค้ทตัวนี้ก็เพราะอยากจะมีอะไรไว้เป็นอนุสรณ์ถึงซีรีส์เรื่องโปรดตลอดกาลเรื่องนี้ล่ะค่ะ พอได้ใส่ก็เหมือนกันแล้วเนี่ยน้ำตาจะไหลรักมากค่ะ เซรีกับสหายผู้กอง
ยังมีอีกหนึ่งโพสต์นะคะ คราวนี้ไม่เกี่ยวกันแล้วล่ะ ก็คือเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆ ผู้ติดตามได้ไม่แพ้กัน ก็คือโพสต์ที่ January Jones นะคะ สวมเพียงชุดชั้นใน โดยเธอบอกว่า เพราะเดือนตุลาคมเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ต่อต้านมะเร็งเต้านม สาวๆ ทุกคนโปรดอย่าผัดวันประกันพรุ่ง ขอให้ไปเข้ารับการตรวจแมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์กันเพื่อความปลอดภัย รวมทั้งขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนและครอบครัว ที่ต้องเจอภัยมะเร็งเต้านมคุกคามด้วยค่ะ